สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับมาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคยคลิปนี้มีเรื่องของน้องหนึ่งชาญณรงค์พรหมศรีแก้วเตรียมที่จะได้เล่น ในลีกสเปนแล้วนะครับรวมไปถึงมีนักเตะไทยกำลังจะได้ไปเล่นฟุตบอล J2 ประเทศญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มาปิดท้ายเรื่องของบุรีรัมย์ว่าพวกเขาจะเสริมแบ็กซ้ายหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบนะครับแต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยการกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้ช่วงแรกไปพูดถึงพี่เจชนาธิปสงกระสินกันหน่อยพี่ชายที่น่ารักของผมนะครับอย่างที่ทราบว่าในช่วงที่ผ่านมาฟุตบอลเจลีกเนี่ยไม่มีโปรแกรมการแข่งขันเพราะว่าเขาเบรกให้กับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับพี่เจชนาธิปก็ได้พักแล้วก็มีเวลาว่างให้สัมภาษณ์ผ่านทางช่องพี่ฟุกช่องโค้ชธงนะครับเกี่ยวกับการใช้ชีวิตต่างๆที่ประเทศญี่ปุ่นแต่มีสิ่งหนึ่งที่พี่เจออกมาพูดและผมคิดว่าเป็นประโยชน์ให้กับนักฟุตบอลไทยและเป็นทัศนคติที่ดีมากคือเรื่องของการที่กล้าออกจาก comfort zone ไปค้าแข้งฟุตบอลต่างประเทศพี่เจจะพูดเสมอว่าถ้าเกิดน้องคนไหนหรือนักเตะคนไหนมีโอกาสไปค้าแข้งฟุตบอลต่างประเทศให้ไปเลยอันนี้คือเรื่องจริงนะครับคือผมไปอยู่กับพี่เจชนาธิปมาในช่วงหนึ่งปี 2018 ปีที่เขาฟอร์มดีอย่างมากตอนนั้นเนี่ยผมไปทำข่าวทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรไปอยู่มา 3-4 เดือนนะครับผมได้เห็นเรื่องของทัศนคติที่สุดมืออาชีพของพี่เจชนาธิปและการไปค้าแข้งฟุตบอลต่างประเทศเนี่ยมันได้อะไรเยอะมากๆจริงๆนะครับทำให้ความคิดของนักเตะหนึ่งคนเนี่ยพัฒนาไปเป็นระดับอาชีพที่สูงกว่า ฟุตบอลไทยรวมไปถึงเรื่องของทักษะการเล่นต่างๆเนี่ยมันมีผลหมดนะครับซึ่งผมเห็นด้วยกับพี่เจอย่างมากคืออยากให้นักฟุตบอลไทยไปเล่นฟุตบอลต่างประเทศเยอะๆมันได้อะไรกับตัวเองเยอะมากและมันจะช่วยพัฒนาฟุตบอลไทยพี่เจพี่อุ้มคือ2คนที่เก่งโคตรๆนะครับที่สามารถยืนระยะในฟุตบอลเจลีกและเป็นที่ยอมรับได้เนี่ยอันนี้ผมต้องปรบมือให้กับพวกเขาจริงๆนะครับในความมุ่งมั่นและความพยายามสิ่งที่พี่เจพูดเนี่ยล่าสุดนะครับมันก็เห็นได้ชัดกับอีกหนึ่งนักฟุตบอลดาวรุ่งของประเทศไทยที่ได้รับโอกาสไปฝึกฟุตบอลที่ประเทศสเปนก็คือน้องหนึ่งชาญณรงค์พรหมศรีแก้วนะครับอย่างที่ทราบว่าชาญณรงค์เนี่ยเป็นดาวรุ่งของชลบุรีแล้วก็ได้รับ offer จากทางอัลกอร์กอนทีมในลีกรองของประเทศสเปนนะครับให้น้องหนึ่งไปทดสอบฝีเท้าที่นั่นร่วม1เดือนด้วยกันที่สเปนถ้าเกิดฝีเท้าผ่านน้องหนึ่งมีโอกาสจะได้ไปเล่นฟุตบอลที่นั่นด้วยซึ่งน่าสนใจอย่างมากนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางฝั่งชลบุรี FC เขาได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ของน้องหนึ่งในการไปทดสอบฝีเท้าที่ลีกสเปนกับทีมอัลกอร์กอนว่าเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าสิ่งแรกที่เราได้เห็นเนี่ย ชาญณรงค์ไปแค่1เดือนแต่ดูสภาพร่างกายของน้องเขาสิครับกับการไปฝึกฟุตบอลไปทดสอบฝีเท้าที่ประเทศสเปน ร่างกายเขาคีนมากนะครับกล้ามเนื้อกำยำมากนี่แค่1เดือนนะครับเพราะอย่างที่ทราบว่าตอนที่น้องหนึ่งชาญณรงค์ไปช่วงแรกเนี่ยทางสโมสรอัลกอร์กอนจัดฟิตเนสส่วนตัวให้หลายวันน้องหนึ่งยอมรับแทบอ้วกแตกแต่สุดท้ายมันก็ส่งผลต่อร่างกายของน้องหนึ่งชาญณรงค์เองตอนนี้ร่างกายเขาสมบูรณ์แบบอย่างมากนะครับนี่อายุ 19-20 แต่ดูครับหุ่นอย่าง firm เนี่ยแหละคือข้อแรกที่การได้ไปเล่นฟุตบอลต่างประเทศนะครับสภาพร่างกายความฟิตอะไรต่างๆเนี่ยมันจะ firm ขึ้นอย่างนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับซึ่งน้องหนึ่งชาญณรงค์นะครับได้เผยถึงการมาทดสอบฝีเท้าที่ประเทศสเปนกว่า1เดือนน้องหนึ่งเขาบอกว่า1เดือนสำหรับเขาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างทั้งเรื่องของสภาพร่างกายจิตใจเพราะว่าตนเองเนี่ยต้องสู้กับหลายสิ่งไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตความเป็นอยู่เรื่องของการฝึกซ้อมเขาบอกว่าที่สเปนมันเข้มข้นมากๆและก็ท้าทายกับตัวเองสุดๆชาญณรงค์เขาบอกว่าการได้มาประเทศสเปนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่มากและเป็นความท้าทายเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดและรับรู้ได้เลยว่าฟุตบอลในระดับยุโรประดับสูงของโลกเนี่ยเป็นยังไงซึ่งที่สเปนเนี่ยมันทำให้เขาพัฒนาขึ้นชัดเจน น้องหนึ่งยังย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป้าหมายของเขายังเหมือนเดิมอันดับแรกมาทดสอบฝีเท้ากับทีมอัลกอร์กอน ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดและหวังว่าฝีเท้าของน้องหนึ่งชาญณรงค์เนี่ยจะเข้าตาสโมสรสเปนและอยากเล่นอาชีพที่นั่นซึ่งเขาหวังตรงนี้ไว้มากซึ่งชาญณรงค์เขาบอกว่ามันเป็นการเดินทางที่สุดยอดสำหรับเขาและเขาอยากจะเดินทางแบบนี้ต่อไปอันนี้เป็นคำพูดของดาวรุ่งอย่างน้องหนึ่งชาญณรงค์เป็นทัศนคติที่ดีเพราะเขาได้ออกมาเจอโลกกว้างครับอันนี้มันเห็นผลอย่างที่พี่เจบอกจริงๆนะครับถึงตอนนี้เนี่ยโอกาสของน้องหนึ่งชาญณรงค์กับการที่จะได้เป็นนักเตะอัลกอร์กอนเรายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงอัลกอร์กอนจะพอใจฟอร์มการเล่นของน้องหนึ่งชาญณรงค์แค่ไหนแต่ณตอนนี้เนี่ยน้องหนึ่งชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว เขาพัฒนาตัวเองไปไกลโดยเฉพาะเรื่องของทัศนคติอย่างแรกคือเขาอยากมาค้าแข้งฟุตบอลต่างประเทศแน่นอนแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่ามันพัฒนาฝีเท้าเขาได้กับอัลกอร์กอนตอนนี้เป็นยังไงไม่รู้และสำหรับผมเนี่ยน้องหนึ่งต้องโชว์ผลงานให้เต็มที่จริงๆเพราะว่าอัลกอร์กอนก็เป็นทีมดังในลีกรองของประเทศสเปนนะครับเขาจะเซ็นนักเตะไปเล่นหนึ่งคนเนี่ยมันต้องดูอะไรหลายๆอย่างและนักเตะคนนั้นต้องดีจริงก็รอดูแต่ผมเอาใจช่วยให้น้องหนึ่งได้เล่นในลีกสเปนแน่นอนนะครับก่อนที่ล่าสุดเนี่ยมีรายงานออกมาว่าถ้าเกิดน้องหนึ่งชาญณรงค์ ไม่สามารถเป็นนักเตะของอัลกอร์กอนได้ทดสอบฝีเท้าไม่ผ่านแต่มีทีมในลีกสเปน แต่จะเป็นลีกที่ลดลงกว่านี้ไปหน่อยก็จะเป็นเซกุนด้าบีดิวิชั่น B ของสเปนนะครับก็เป็นประมาณลีก 4 ของประเทศสเปนเนี่ยเขาชื่อทีมอะไร AD Union Adawi เนี่ยซึ่งทีมนี้เนี่ยเขายื่น offer ให้กับชลบุรี FC อยากได้ตัวน้องหนึ่งชาญณรงค์มาร่วมค้าแข้งที่สโมสรแห่งนี้ด้วยสัญญายืมตัวหลังจากที่มีทีมงานโค้ชของทีมเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยประทับใจฝีเท้าของน้องหนึ่งชาญณรงค์ที่ได้มาทดสอบฝีเท้ากับทีมอัลกอร์กอนและอยากจะชวนน้องหนึ่งไปค้าแข้งซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจอย่างมากและเขาบอกว่าสโมสร AD Union เนี่ยเขาแสดงความจริงจังมากๆอยากได้ตัวน้องหนึ่งชาญณรงค์และตัวน้องหนึ่งชาญณรงค์ก็อยากจะค้าแข้งในลีกสเปนต่อและเขาไม่สนนะครับว่าจะไปเล่นในลีก 4 ลีก 3 ลีก 2 ขอให้แค่ได้เล่นที่ฟุตบอลสเปนเขาพร้อมเล่นหมดนะครับโอ้โหทัศนคติน้องคนนี้ยอดเยี่ยมอย่างมากแต่ดีลนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการเจรจานะครับก็ติดตามดูกันว่าชลบุรีจะเอายังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูทางฝั่งอัลกอร์กอนก่อนว่าเขาจะให้สัญญาน้องหนึ่งหรือเปล่าถ้าเกิดให้สัญญา1ปีอัลกอร์กอนก็จะเป็นต้นสังกัดที่น้องหนึ่งชาญณรงค์จะได้ไปเล่นที่ลีกสเปนแต่ถ้าไม่ได้ก็ยังมีทีมนะครับจากลีก 4 ของสเปนรวมถึงอีกหลายทีมเลยให้ความสนใจผมคิดว่าน้องหนึ่งจะได้เล่นฟุตบอลที่ลีกสเปนคือไม่ว่าจะเป็นลีกไหนผมบอกเลยว่าได้ประโยชน์หมดนะครับถึงแม้จะเป็นลีก 3 ลีก 4 แต่มาตรฐานฟุตบอลสเปนนะครับสูงกว่าเมืองไทยแน่นอนผมเชียร์ให้น้องไปเล่นและเด็กวัยกำลัง 19-20 แบบนี้เนี่ยยังไงก็พัฒนาต่อยอดไปได้อีกไกลนะครับเนี่ยแหละครับก็เหมือนกับญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ส่งไปลีกรองของยุโรปเพียบนะครับลีก 2 ลีก 3 แบบสมัยก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโมเดลที่ดีนะครับผมเชียร์เต็มที่ให้น้องหนึ่งได้เล่นในลีกสเปนก็หวังว่าจะได้เห็นเขานะครับก็ติดตามกันเดี๋ยวมีเรื่องมาอัปเดตเดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่แล้วกันนะครับแต่ผมชื่นชมในทัศนคติของน้องหนึ่งชาญณรงค์ว่าเจ๋งจริงนะครับเด็กคนนี้ จากนั้นขยับมาดูข่าวสารเรื่องของนักเตะไทยที่ตอนนี้ได้รับความสนใจจากทีมในฟุตบอล J League เป็นอย่างมากแต่ไม่ใช่ J League 1นะครับจะเป็นทีม J2 ที่อยากจะดึงนักเตะไทยไปร่วมทีมตอนนี้มีนักเตะที่เป็นเป้าหมายของทีม J2 อยู่ 2-3 รายนะครับมีนักเตะจากเชียงรายแล้วก็อีกหนึ่งนักเตะจะเป็นเจ้าเท่น้องรักของผมนะครับเจริญศักดิ์วงกรก็มีรายงานออกมาว่าทีมสโมสรมอนเตนิโอยามางาตะเนี่ยทีมนี้นะครับมีปีเตอร์คามอฟสกี้อดีตกุนซือชิมิสึเอสพาวในยุคที่พี่มุ้ยไปค้าแข้งแล้วก็เป็นอดีตมือขวาอังเก้ชุดแชมป์ฟุตบอลเจลีกคุมทัพอยู่ฟอร์มการเล่นไม่ธรรมดานะครับทีมนี้มอนเตนิโอยามากาตะเนี่ย ก็สนใจที่จะดึงเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรไปเล่นและก็คิดว่ามีโอกาสแต่เจ้าเท่เนี่ยอาจจะไม่ได้ไปเร็วๆนี้นะครับอาจจะไปในช่วงที่ฟุตบอลเจลีกเนี่ย pre-season ก็คือก่อนจะเริ่มฤดูกาลใหม่แต่ณตอนนี้เจ้าเท่เนี่ยจะอยู่ช่วยสมุทรปราการซิตี้ในไทยลีกเลกแรกก่อนนะครับเลก2ค่อยว่ากันแต่มีสิทธิ์เพราะว่าเอเย่นของเจ้าเท่เนี่ยได้รับ offer มาจากทางฝั่งของทีมมอนเตดิโอยามางาตะนะครับแต่ต้องอยู่ในขั้นตอนพิจารณาแต่ทางฝั่งสมุทรปราการซิตี้เนี่ยพร้อมเปิดโอกาสให้กับนักเตะได้ไปค้าแข้งในลีกระดับสูงกว่าอย่างพวก J ลีก K ลีกแน่นอนนะครับเขาพร้อมสนับสนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ติดตามให้ดีนะครับสำหรับเจ้าเท่เจริญศักดิ์กับเรื่องของการไปค้าแข้งใน J2 ผมมองว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนพูดคุยต่างๆนะครับยังไม่สะเด็ดน้ำเท่าไหร่แต่ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจและผมเชื่อว่าในปีหน้าเนี่ยจะมีนักเตะไทย 2-3 คนนะครับไปค้าแข้งในฟุตบอล J ลีกอาจจะมี J ลีก 1คนให้จับตาดูให้ดี ตอนนี้ผมยังบอกอะไรไม่ได้มากแต่ย้ำอีกครั้งคนนี้น่าสนใจมากๆเดี๋ยวรอดูนะครับแล้วก็ใน J League 2เนี่ยก็มีสนใจอีก 2-3 คนไปครับไปให้หมดผมมองว่ายังไงก็ได้ประโยชน์ต่อวงการฟุตบอลไทย J2 ผมบอกเลยถ้าใครได้ดูนะครับ ไม่ต่างจาก J League ครับวิ่งกันเยอะมากๆมาตรฐานเขาสูงกว่าฟุตบอลไทยลีกแน่นอนเพราะนั้นผมนั่งดู FC ริวกิวของเจ้ายะสิริโชคพาโสเล่นอ่ะวิ่งกันไม่มีหมดนะครับเนี่ยแหละต้องไปเริ่มจากตรงนี้ก่อนและทีมที่สนใจนักเตะไทยแต่ละทีมเนี่ยเขาเป็นทีมหัวตารางของ J2 มีโอกาสเลื่อนชั้นสู่ J League ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นติดตามเรื่องนี้กันให้ดีนะครับผมมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ในอนาคตเลยกับการที่นักเตะไทยไปเล่นฟุตบอล J2 ประเทศญี่ปุ่นไปเริ่มจากตรงนั้นเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับผมมาเชียร์เจ้าเท่เจริญศักดิ์ไปอยู่แล้วเขาเป็นนักเตะที่ฟุตบอล J League ค่อนข้างชอบนะครับมี speed ต้นแล้วก็การ cross บอลจากริมเส้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ทีม J League สนใจเจ้าเท่เพราะสไตล์แบบนี้เหมาะกับ J League และอย่างเจ้าเท่เขาได้ศึกษาการเล่นฟุตบอลสไตล์ญี่ปุ่นจากอิชิมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะเข้าใจในวิถีฟุตบอลญี่ปุ่นไปผมคิดว่าได้ประโยชน์แน่และผมเชียร์ให้เจ้าเท่ไปนะครับก็รอดูนะว่าการพูดคุยจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่ามีโอกาสแน่นอนในอนาคตนะครับพอได้มีข่าวนักเตะไทยจะไปเล่นฟุตบอลลีกสเปนเล่นฟุตบอลยุโรปหรือเล่นฟุตบอลเจลีกเคลีกสำหรับผมเนี่ยมันคือข่าวที่เป็นแง่บวกสำหรับวงการฟุตบอลไทยอย่างมากเป็นประโยชน์สุดๆนะครับ ก็รอดูว่าจะมีใครได้ไปบ้างแต่ทีมพวกนี้ส่วนใหญ่นะครับเขาไปเขาจะยืมตัวก่อนซึ่งเป็นสิ่งที่สโมสรไทยอ่ะผมมองว่าก็ต้องมาพูดคุยกันว่าจะเปิดโอกาสให้ยืมตัวหรือเปล่าแต่ผมเชียร์ให้เปิดโอกาสยืมตัวนะครับถ้าดีจริงอ่ะทีมเจลีกพอยืมตัวไปเล่นแล้วทำได้ดีเขาซื้ออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามสำหรับผมเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นอย่างมากแฟนๆก็รอดูนะครับว่าจะมีใครที่ได้ไปบ้าง มาปิดท้ายกันที่เรื่องของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยทีมนี้นะครับแฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจอย่างมากและมองว่าจะมาลุ้นแชมป์กับทางฝั่ง BG ปทุมนะครับเพราะปีนี้เนี่ยบุรีรัมย์เสริมทัพได้น่าสนใจนะครับก็จะมีซูลาก้าชุติพลทองแท้ใช่ไหมรวมไปถึงได้ตัวพีรดลฉ่ำรัศมีมาร่วมทัพก็ทำให้บุรีรัมย์ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็นักเตะตัวหลักยังคงอยู่กันครบนะครับรัตนากรสุภโชคสุภชัยสุพนัทศิวรักษ์พรรษานักเตะต่างชาติปีนี้บุรีรัมย์ก็ให้โอกาสนักเตะที่อยู่กับทีมได้สานต่อฟอร์มการเล่นต่อทั้งไมคอนดีเกาแล้วก็โลซ่าก็เป็นทิศทางที่ดีของบุรีรัมย์และกาม่าเนี่ยเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าจะทำทีมให้เป็นแชมป์ได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยบุรีรัมย์ค่อนข้างน่ากลัวนะครับแต่มีหนึ่งตำแหน่งที่แฟนบอลบุรีรัมย์ก็อยากจะรู้ว่าจะเสริมทัพเข้ามาหรือเปล่าก็คือตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายนะครับอย่างที่ทราบว่าบุรีรัมย์เขาปล่อยศาสลักไหประโคนไปเล่นกับทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ในศึกฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้แล้วก็มีออปชั่นถ้าเกิดเล่นดีชุนบุก ซื้อขาดได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็มองว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยถ้าจะลุ้นแชมป์ต้องเสริมเข้ามาเพิ่มหรือไม่เพราะตอนนี้เนี่ยดูจากรายชื่อก็ไม่ค่อยมีใครที่เล่นตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายธรรมชาติเท่าไหร่นะครับแต่เรื่องนี้เป็นทางฝั่งกาม่านะครับเฮดโค้ชบุรีรัมย์ออกมายืนยันแล้วถึงคำถามที่ว่าบุรีรัมย์จะเสริมตำแหน่งแบ็กซ้ายมาแทนที่ศศลักษณ์หรือไม่ กาม่าเขาบอกว่า สโมสรเนี่ยใจเย็นมากกับปัญหาเรื่องนี้เพราะทางบุรีรัมย์เนี่ยมีนักเตะที่เป็นตัวเลือกในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายเพียบเลยและนักเตะหลายคนเนี่ยก็สามารถมาเล่นตำแหน่งนี้ได้พอจับมาเล่นเนี่ยทุกคนก็ทำผลงานได้ดีนะครับตอนนี้เนี่ย กาม่าบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดทุกคนในทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ จักริดลาภตระกูลธินกรอสุรินทร์รวมถึงอิรฟานดอเลาะแต่ละคนมีสไตล์ที่แตกต่างกันและถือว่าพอมาเล่นเนี่ยก็สามารถสร้างความแตกต่างแล้วก็มีการเพิ่มแท็กติกได้หลายชั้นอีกด้วยเพราะฉะนั้นมองว่าก็พอใจกับตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายที่มีอยู่ณตอนนี้ ซึ่งเขามีรายงานออกมานะครับว่ากาม่าเนี่ยอาจจะไม่อยากเสริมแบ็กซ้ายแล้วจะปั้นอิรฟานดอเลาะดาวรุ่งวัย 20 ปีขึ้นมาแล้วก็จะให้จักริดลาภตระกูลเล่นด้วยรวมถึงยังมีธินกรอสุรินทร์ในตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าโอกาสที่บุรีรัมย์จะเสริมวิงแบ็กซ้ายน่าจะยากแล้วนะครับผมมองว่าตัวเลือกขนาดนี้ก็โอเคนะแต่ละคนก็อย่างอิรฟานดอเลาะก็เป็นดาวรุ่งที่บุรีรัมย์ปั้นขึ้นมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ากาม่าพอใจเลยอ่ะจักริดลาภตระกูลก็เล่นได้ถ้าเกิดใส่เกมรุกก็ใส่จักริดไปหรือถ้าใส่วิงแบ็กธรรมชาติก็อิรฟานดอเลาะแล้วก็ยังมีธินกรที่ยังเก๋ากับตำแหน่งนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ากาม่าเขาก็ไม่อยากเสริมแล้วนะ และผมก็เชื่อว่าบุรีรัมย์น่าจะปิดตลาดรอบนี้ไว้พอแล้ว นักเตะเขาเยอะมากแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็สามารถทดแทนกันได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยขุมกำลังของบุรีรัมย์ถือว่าปึกและผมก็มองว่าแฟนบอลปราสาทสายฟ้าเนี่ยก็อยากเห็นดาวรุ่งที่ปั้นขึ้นมาได้รับโอกาสลงเล่นอย่างอิรฟานดอเลาะแน่นอนนะครับเพราะว่าดังมานานแต่ดังในชุดเยาวชนไงกับชุดใหญ่เนี่ยยังไม่ได้รับโอกาสสักเท่าไหร่ปีนี้แหละสำคัญนะครับและถ้าเกิดสมมุติว่าสัสลักษณ์อ่ะ ชุนบุกไม่ซื้อขาดบุรีรัมย์ก็ได้สัสลักษณ์กลับมาไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าแบ็กซ้ายอ่ะบุรีรัมย์ก็พอและใช้ประมาณนี้แหละหรือถ้าเกิดสัสลักษณ์โดนซื้อขาดไปอิรฟานดอเลาะถ้าขึ้นมาเล่นได้เล่นดีก็ยึดตำแหน่งยาวๆนะครับผมมองว่าบุรีรัมย์เขาไม่ต้องการไปทุ่มอะไรกับอย่างนี้แล้วเขามีอะคาเดมี่มีดาวรุ่งที่พร้อมแจ้งเกิดนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แหละเรื่องของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็น่าสนใจนะครับยังเป็นทีมเต็งแชมป์ฟุตบอลไทยลีกเหมือนเดิมแล้วก็เสริมทัพได้ค่อนข้างดีด้วยอ่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับผมต้องภานุวัฒน์กันด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน คลิปนี้ไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ